ฉันไม่เคยให้อภัยพ่อที่ทิ้งครอบครัวไป จนกระทั่งวันงาน ฉันเจอจดหมาย 47 ฉบับที่ไม่เคยถูกส่ง ฉันชื่อพิมพ์ อายุ 32 ปี ฉันเกิดมาในครอบครัวที่พ่อแม่รักกันดี อย่างน้อยนั่นคือสิ่งที่ฉันเชื่อตอนเด็ก พ่อเป็นช่างไม้ แม่เป็นแม่บ้าน เราอยู่กัน3คนในบ้านไม้หลังเล็กๆ ชานเมือง พ่อเคยพาฉันไปตกปลาทุกวันอาทิตย์ สอนให้ฉันปั้นดินเหนียว และเล่านิทานให้ฟังก่อนนอนทุกคืน เขาบอกว่าพ่อจะอยู่กับโลกตลอดไป แต่คำสัญญานั้นกลับกลายเป็นเรื่องโกหก ตอนฉันอายุ 12 ปี พ่อหายไปจากบ้านโดยไม่บอกลา เช้าวันหนึ่งเขายังอยู่ อีกเช้าหนึ่งเขาหายไป ทิ้งไว้แค่ตู้เสื้อผ้าที่ว่างเปล่า และแม่ที่ร้องไห้อยู่มุมห้อง แม่ไม่เคยอธิบายว่าเกิดอะไรขึ้น ทุกครั้งที่ฉันถาม แม่จะเงียบไปหรือเปลี่ยนเรื่อง บางครั้งฉันเห็นแม่แอบร้องไห้ตอนดึก ฉันคิดว่าพ่อทำให้แม่เจ็บปวด และฉันเกลียดเขาตั้งแต่วันนั้น พ่อไม่เคยโทรมา ไม่เคยส่งข่าว ไม่เคยแม้แต่ส่งการ์ดวันเกิด เขาทิ้งเราไปอย่างไร้เยื่อใย เด็กหญิงอายุ 12 ขวบอย่างฉันจะคิดอะไรได้มากกว่านี้ ฉันเลิกพูดถึงพ่อ เลิกมองรูปถ่าย เลิกแม้แต่จะนึกถึงหน้าเขา ฉันลบเขาออกจากชีวิต แต่ความโกรธนั้นไม่เคยหายไปไหน แม่ทำงานหนักเลี้ยงฉันคนเดียว ฉันเห็นแม่ทำงานสองกะ กลับบ้านดึกๆ เพื่อให้ฉันได้เรียนหนังสือ ทุกครั้งที่เห็นแม่เหนื่อย ฉันโทษพ่อที่ทิ้งเราไป ปีแล้วปีเล่าผ่านไป ฉันโตเป็นสาว เรียนจบมหาวิทยาลัย ทำงานบริษัท มีชีวิตที่มั่นคง แต่ในใจลึกๆ ฉันยังคงเก็บความแค้นไว้กับผู้ชายที่เรียกว่าพ่อ ฉันเคยลองค้นหาเขาทางอินเทอร์เน็ต ไม่ใช่เพราะคิดถึง แต่เพราะอยากถามว่า ทำไม ทำไมถึงทิ้งเรา ทำไมถึงไม่กลับมา ทำไมถึงไม่แม้แต่จะโทรหาสักครั้ง แต่ฉันไม่เคยเจอเขา จนกระทั่งเมื่อเดือนที่แล้ว แม่โทรมาบอกด้วยเสียงสั่น ลูก พ่อของลูกจากไปแล้ว ฉันนิ่งไปหลายวินาที ไม่รู้จะรู้สึกอย่างไร ควรจะเศร้าไหม แต่ทำไมต้องเศร้ากับคนที่ทิ้งเราไป ฉันตอบแม่แค่ว่า ค่ะ แล้วก็วางสาย แต่แม่ขอให้ฉันไปงาน เธอบอกว่ามีของที่พ่อฝากไว้ให้ฉัน ฉันไม่อยากไป แต่สุดท้ายก็ตัดสินใจไปเพื่อแม่ งานเล็กๆ ในวัดชนบท มีคนมาไม่กี่คน ส่วนใหญ่เป็นคนที่ฉันไม่รู้จัก ฉันนั่งอยู่แถวหลัง มองรูปพ่อที่ตั้งอยู่หน้าโลง เขาแก่ลงมาก ผอมลง ดูอ่อนแอ หลังงานเสร็จ พระท่านเรียกฉันไปพบ ท่านยื่นกล่องไม้เก่าๆให้ พร้อมกับบอกว่า นี่คือสิ่งที่โยมพ่อฝากไว้ให้ลูก ท่านขอให้ส่งให้หลังจากท่านจากไป ฉันเปิดกล่อง ข้างในเต็มไปด้วยจดหมาย ซองแล้วซองเล่า ทั้งหมด 47 ฉบับ ทุกซองเขียนชื่อผู้รับว่า ลูกสาวที่รักของพ่อ และทุกซองมีสแตมป์ติดอยู่ แต่ไม่มีสักฉบับที่ถูกส่งออกไป ฉันเปิดอ่านทีละฉบับ มือสั่น น้ำตาเริ่มไหล จดหมายฉบับแรก พ่อเขียนว่าเขาป่วยเป็น หมอบอกว่าเหลือเวลาอีกไม่ถึงปี เขาเลือกจากไป เพราะไม่อยากให้ฉันและแม่ต้องเห็นเขาทรมาน ไม่อยากเป็นภาระ ไม่อยากให้ลูกสาวตัวน้อยจำภาพพ่อที่นอนป่วยอยู่บนเตียง เขาขอให้แม่อย่าบอกความจริง เพราะกลัวฉันจะเศร้า กลัวฉันจะทิ้งการเรียน กลัวฉันจะใช้ชีวิตในความทุกข์ แต่หมอวินิจฉัยผิด พ่อไม่ได้จากไปใน1 ปี เขามีชีวิตอยู่อีก 20 ปี อยู่คนเดียว ป่วยอยู่คนเดียว และเขียนจดหมายถึงฉันทุกปีในวันเกิด แต่ไม่เคยกล้าส่ง เพราะคิดว่าฉันคงเกลียดเขาไปแล้ว ฉันอ่านจดหมายฉบับสุดท้าย ฉบับที่เขียนเมื่อ1 เดือนก่อนพ่อจากไป ลูกพิมพ์ที่รัก พ่อรู้ว่าลูกคงเกลียดพ่อมาก พ่อเข้าใจ พ่อยอมรับ ถ้าพ่อเป็นลูก พ่อก็คงเกลียดเหมือนกัน แต่พ่ออยากให้ลูกรู้ว่า ไม่มีวันไหนที่พ่อไม่คิดถึงลูก ไม่มีวันเกิดไหนที่พ่อไม่ซื้อเค้กมาจุดเทียนอธิษฐานให้ลูก พ่อตามดูลูกจากไกลๆ รู้ว่าลูกเรียนจบ รู้ว่าลูกทำงาน รู้ว่าลูกเก่งมาก และพ่อภูมิใจในตัวลูกทุกวัน ลูกไม่ต้องให้อภัยพ่อก็ได้ พ่อแค่อยากให้ลูกรู้ว่า ตลอด 20 ปีที่ผ่านมา พ่อรักลูกทุกวินาที และถ้าได้กลับไปเลือกใหม่ พ่อก็จะเลือกแบบเดิม เพราะพ่ออยากให้ลูกมีความสุข แม้ว่ามันจะแลกมาด้วยการให้ลูกเกลียดพ่อก็ตาม รักลูกเสมอ พ่อ จดหมาย 47 ฉบับกระจัดกระจายอยู่รอบตัว ทุกฉบับเปียกชุ่มไปด้วยน้ำตา ทั้งของพ่อที่เขียนและของฉันที่อ่าน ฉันไม่มีโอกาสบอกพ่อว่าให้อภัยแล้ว ไม่มีโอกาสกอดเขาแม้แต่ครั้งเดียว แต่ฉันเรียนรู้บทเรียนที่สำคัญที่สุดในชีวิต บางครั้งคนที่เรารักทำสิ่งที่เราไม่เข้าใจ และเราตัดสินเขาด้วยมุมมองที่จำกัดของเรา เราไม่รู้ว่าเบื้องหลังการกระทำนั้นมีความเจ็บปวดแค่ไหน มีความรักซ่อนอยู่มากเพียงใด ถ้าคุณยังมีโอกาส โปรดถามก่อนตัดสิน โปรดฟังก่อนโกรธ และโปรดให้อภัยก่อนที่มันจะสายเกินไป เพราะบางครั้งคนที่เราคิดว่าทิ้งเราไป อาจเป็นคนที่รักเรามากที่สุด แค่เขาเลือกที่รักในแบบที่เราไม่เข้าใจเท่านั้นเอง